สวัสดีค่ะ อันนี้นะคะมาอวดท้องนะคะ ตอนนี้ 7 เดือนแล้ว อันนี้เป็นท้อง2นะคะ จะเห็นได้เลยว่าไม่มีรอยแตกลายใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะว่าใช้ 2 ตัวนี้นะคะ ก็คือบูสเตอร์แล้วก็อีฟออยล์นะคะ 2 ตัวนี้ช่วยลดและป้องกันรอยแตกลายได้ดีในคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หรือคนที่มีปัญหารอยแตกลายต่างๆนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ อันนี้นะคะอีฟออยล์นะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้ผิวได้ดีมากนะคะ ลดอาการคันในคุณแม่ตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ ท้องสองของแมมเนี่ยเป็นท้องที่ใหญ่มากนะคะ ท้องแรกยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ท้องเนี้ยคือขยายตัวไวมาก แล้วก็เสี่ยงกับการแตกลายมากๆเลยนะคะแหม่มใช้อีฟออยล์เป็นประจำนะคะ เช้าเย็นนะคะ ให้ลงก่อนการลงบูสเตอร์สามารถทาได้หมดเลยนะคะ ท้องหน้าอกหรือว่าต้นขานะคะ เสร็จแล้วเราก็มาลงต่อด้วยบูสเตอร์นะคะ ตัวนี้ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ ส่วนบูสเตอร์เนี่ยช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสนะคะ ทาได้เลยหลังคอรักแร้นะคะ ซึ่งรักแร้เนี่ยคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ยจะประสบปัญหาเยอะที่สุดก็คือรักแร้ดำนะคะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เราก็ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื่น แล้วก็ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวนะคะ ใช้ 2 ตัวนี้เป็นประจำนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ หมดปัญหาเรื่องรอยแตกลายได้ดีเลยนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะซึมซาบได้ดีมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ทาแล้วผิวสวยด้วยนะคะ 2 ตัวนี้นะคะแหม่มแนะนำเลยนะคะ นี่นะคะ